เต็ง เอ้าเต็ง ทำไมสภาพโทรมอย่างนี้ล่ะ เรนนี่อะอ๋อ เรนนี่ไม่อยู่ ไปรำขอฝนน่ะ ว่าแต่ทำไมโทรมอย่างนี้ล่ะ เขาไปลงแมตช์มา2 ตา แพ้กันเสมอ ไม่แปลกหรอกก็ไม่ได้แตะนานนี่ ใช่ เจ้าของช่องก็ไม่ได้แตะฉันนานเหมือนกัน ฉันว่าเธอโดนอาถรรพ์จากยายนั่นชัวร์เลย อาถรรพ์ใครอะก็ฉันเคยกิ๊กกับใครล่ะ อ๋อ รู้เรื่องเลย ก็ก่อนไปลงแมตช์อะเถียงกับยายนั่นมา เอาล่ะ จบข่าว แล้วตานี้ฉันเจอเซอร์คนเดิมอีก เฮ้ย แต่ช่างเหอะ เรนนี่ไม่อยู่ว่าจะมาขอความช่วยเหลือจากเรนนี่ซะหน่อย ให้ฉันไปแทนไหมล่ะ เอ๊ะ จะดีเหรอกำมะถัน ฉันเพิ่งจะลงไปตาเดียวเอง อ๋อ ที่ตอนนั้นเธอหนีออกจากบ้านมิชิโกะแล้วไปลงแมตช์ใช่ไหม แล้วตานั้นเป็นยังไงบ้าง ชนะหรือเปล่า ชนะจ้า ว้าว สุดยอด ไม่น่าเชื่อว่าเทพแบบเธอนี่จะโดนอาถรรพ์จากยายนั่นได้นะ จะจัดการยายนั่นยังไงก็ไม่หายใช่ไหม ก็ตอนฉันอยู่ในโหมดเทพอะฉันยังแพ้ยายนั่นเลยอะแล้วแถมไปลงแมตช์นี่มันไม่ยอมเซ็นใบอนุญาตให้ซะด้วย พอเยโฮปจะเซ็นแทนให้นี่เยโฮปโดนเยซิวต่อย ใบอนุญาต อ๋อ ใบอนุญาตให้ใช้พลังเทพน่ะ มันเป็นข้อตกลงน่ะ สงสัยแค้นที่ฉันเก็บ4รอบที่แล้วมั้ง แล้วอิซาเบลล่าไม่จัดการซิลเลยเหรอ มาม่าหักขายายนั่นไปรอบหนึ่ง เดินไม่ได้เป็นเดือนเลย โอ้ทำไมรุนแรงขนาดนี้เนี่ย ฉันว่าฉันเสกสึนามิใส่นี่น่าจะแรงกว่านี้นะ กระแสน้ำ ให้พรฉันหน่อยได้ไหม เผื่อจะเก็บเซอร์ได้ไวขึ้นน่ะ ได้เลยจ้ะ เอาเฮ้ย แย่งอาชีพ มา อยู่ใน map โบสถ์สีชาติ ตาก่อนหน้านั้นเล่นเจ๊น้ำแล้วเสมอ แล้วตานี้เล่นเจ๊สี เจอเซอร์เซตเดิมจ้า ยกเว้นเดมี่คนหนึ่งไม่ใช่คนเดิม แต่ว่ากันจิแอนนี่แล้วก็เดมี่คนที่4คนเดิม เจ๊สีก็ไม่ได้แตะมานานซะอีก อุ๊ย คนแรกใคร เดมี่ แล้วตานี้มีเดมี่2คนซะด้วยสิ อ้าวพุ่งเลยโดนซะ อุ๊ย โทษทีเจ๊ไม่ได้เล่นนาน ไม่เป็นไร ต้นเกมก็งี้แหละ จะพยายามเก็บคนแรกให้ได้ไวๆนะเจ๊ แต่ถ้าเขาจุกนานล่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเจ๊ เมื่อกี้พุ่งติดรู้เลยว่าไม่ได้เล่นนาน ขอโทษทีเจ๊ แต่ว่าคนแรกก็เจอไวอยู่นะ แต่ถ้าเขาจุกนานก็ซวยนะ เหมือนตอนเล่นม่านตะวันนะเจอคนจุกนาน เอ๊ะ เดมี่ ทำไมเธอคาบหน้าต่างอย่างนั้นล่ะ ก็เลยข้ามถอยหลังอะเดี๋ยวนะ เสียงแบบนี้มันไม่ใช่เมานะ อันนี้มันง่วงชัดๆเลย พอดีเพิ่งตื่นนะ งั้นมาให้ตบไหมจะได้ตื่น ไม่เอาไม่อยากโดน อุ๊ย เฮ้ย ได้แผลแรกสักที เก่งมากนะเจ้าของช่อง โอ้ กว่าจะได้แผลแรก เดี๋ยวนะเดมี่ ถ้าไปจู้ในโบสถ์ใหญ่ตรงนั้นห้องวีนะจ๊ะ เอ้า เวรกรรม ห้องวี สงสัยต้องรีบออกจากโบสถ์ใหญ่แล้วแฮะ ไม่ต้องออก อยู่ในนี้แหละ จะไปไหน เทอร์ช็อกซะด้วย ขาถึงพื้นแล้วทำไมมัน terror shock ได้อะอันนี้ก็ไม่รู้สินะ ตอนเล่นเองก็บ่นเหมือนกันว่าขาถึงพื้นแล้วทำไมมัน terror ได้ และแน่นอนว่า terror shock เป็นเรื่องปกติ เอ๊ะ เอาลงห้องวีเหรอ แน่นอนจ้ะก็เธอมาจุกโบสถ์ใหญ่เองนี่นะ นั่งนิ่งๆนะเดมี่ เดี๋ยวไปไล่คนอื่นต่อกัน เอ๊จะมีใครมาช่วยไหมเนี่ย หูขึ้นมีคนมางั้นเหรอดีจังตี้นี้ไม่ขายตายแต่ถ้าล้มในห้องวีนี่คือ จัดปาร์ตี้ห้องวีรถเลยจ้าแถมฉันใส่ skin นี้อีกแน่นอนเลยว่าเผาห้องวี เจ๊น้ำอยู่ไหนแล้วเนี่ยถ้ากำมะถันโกรธขึ้นมานี่เผาทุกอย่างเลยนะ อ้าวกันจิจะมาช่วยเพื่อนงั้นเหรอจ๊ะก็จริงสิเจ้านายจ๊ะเอานี่ไปเลยนายจ๊ะเดี๋ยวไปช่วยคนเมาก่อนนะนายจ๊ะไม่ได้ไม่ให้ช่วยจะช่วยนะนายจ๊ะเจ็บนะนายจ๊ะเอาเดมี่เลยเฟสละนายจ๊ะอ้าวติดจากมันอีก เดมี่ มาหลบอะไรตรงนี้เนี่ย เมาอ้าวตื่นแล้วเหรอเดมี่พอตื่นเต็มที่ปุ๊บเมาต่อเลยนะ กันจิจะทำอะไรนะกันจิเห็นง้างอยู่นั่นแหละ ล้มสองในห้องวีเพื่อนจะมาช่วยก็ลำบากแล้วนะ เดมี่แกเลยเฟสแล้วนะว่าแต่เดมี่อีกคนหนึ่ง skin อะไรนะรู้ไหมอ๋อลูกเจี๊ยบอ้าว ลูกสาวนกกระเรียนนี่หว่างั้นเก็บไว้คนสุดท้ายดีกว่าถ้าคนต่อไปเป็นแอนนี่ก็โอเคนะถ้าคนต่อไปเป็นแอนนี่ก็เท่ากับว่าลูกเจี๊ยบคนสุดท้ายไปตีลูกสาวเขาจะโกรธไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ อ้าวคนต่อไปแอนนี่จริงๆด้วยว่าไงตาที่เราฉันเจอหล่อนคนแรกแล้วฉันก็ทำหายและแถมเธอก็รอดโอ้ นี่ปาร์ตี้ห้องวีนี่หว่าปาร์ตี้ห้องวี3คนแล้วนะนี่ถ้าลูกเจี๊ยบมาช่วยนี่เท่ากับว่าห้องวี4คนแต่ดูทรงแล้วลูกเจี๊ยบน่าจะไปรอที่หลุมแล้วแอนนี่เพิ่งจะเฟสแรกก็ไปหาเลยแล้วกัน อยู่ในสุสานเย้ลูกเจี๊ยบฉันกำลังจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละกำลังคิดอยู่ว่า นกกระเรียนจะด่าฉันไหมเนี่ยไม่นะไม่ด่าฉันใช่ไหมไม่เหลือ อ้าวลูกเจี๊ยบฉันเห็นเธอแล้วอ้าวติดตัวช่วยเร่งถอดรหัสเพิ่งจะมาเกมนี้ไวกว่าที่คิดไว้นะเนี่ยอ้าวแม่กำมะถันว่าไงจ๊ะลูกเจี๊ยบได้ข่าวว่ามีน้องชายแล้วนี่หล่อไหมหล่อสาวกรี๊ดเลยค่ะแต่ว่าโอ๊ย เจ้าของช่องยังวิ่งไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวก็วิ่งถึงเองแหละน่าจะช่วงท้ายซีซั่นแหละ หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะแม่กำมะถันแม่ปล่อยหนูเถอะนะไม่ปล่อย แม่กำมะถันใจร้ายอ่ะคนที่ไม่ปล่อยเนี่ยเจ้าของช่องนะจ๊ะ มานี่มาเดี๋ยวพาไปนั่งเก้าอี้นะอ้าวเฮ้ยไม่ดิ้นเลยอ้าวเก็บสี กลับมาแล้วเหรอกำมะถันแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะเก็บสี่จ้าแถมเก็บไวด้วยนะต้องขอบคุณพรของกระแสน้ำด้วยแหละอะจริงเหรอสุดยอดเลยกำมะถันตอนนี้ฉันไหวแล้วเดี๋ยวฉันไปลงแมตช์ก่อนแล้วกันแน่ใจเหรอเตง ถ้าเขาหายไปนานเดี๋ยวพวกนั้นสงสัยโดยเฉพาะพวกแก๊ง skin ม่วงน่ะโอเค งั้นโชคดีแล้วกันนะกำมะถันตามเมื่อกี้เธอเจอใครบ้างอะ แอนนี่กันจิแล้วก็เดมี่2คนแล้วเป็นเดมี่ลูกเจี๊ยบคนหนึ่งด้วยนะฮะ ลูกฉันก็มาเหรอเธอจับนั่งเก้าอี้หรือเปล่าเขากดยอมแพ้ก่อนน่ะ รับบทคุณแม่ห่วงลูกสาวคลิปต่อไปเจ๊น้ำจะสามารถเก็บสีได้หรือไม่รอติดตาม